มาดูซิว่ามันจะเล่นได้ไหม เอ้ย เหมือนจะเล่นได้ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในช่องเนต80คือช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปเลย โดยที่ผมมาวันนี้นะครับ ก็คือจะมาสอนดาวน์โหลดเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel ซึ่งเกมนี้นะครับจะเปิดให้โหลดกันได้แล้วในโทรศัพท์จำพวก Android แต่ iOS ก็เปิดให้โหลดแล้ว แต่ว่าในโซนของไทยยังไม่มีให้โหลดเลยครับ ก็คือวันนี้ของผมจะมาสอนดาวน์โหลดเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel ของ iPhone iOS iPad นะครับ ซึ่งการดาวน์โหลดนี้เราจะต้องย้ายภูมิภาค App Store ของเราให้ไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นเปิดให้ดาวน์โหลดแล้ว ซึ่งขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็เข้ามาที่ App Store แล้วก็กดเข้าไปที่รูปคนด้านมุมบนขวามือครับ พอกดเข้ามาแล้วก็จะเห็นชื่อแล้วก็อีเมลของเราในช่องแรกสุดเลยครับ ให้ทำการกดเข้าไป พอกดเข้าไปแล้วมันจะให้ใส่รหัสผ่านก่อน แต่สำหรับบางเครื่องที่ว่ามันมีสแกนใบหน้าก็จะสามารถสแกนใบหน้าได้ พอเข้ามาแล้วก็กดไปที่ประเทศ slash ภูมิภาคครับ พอกดไปแล้วมันจะขึ้นให้เราเห็นว่ามันจะมีปุ่มให้กดเปลี่ยนประเทศหรือภูมิภาคครับ พอกดเข้าไปแล้ว อันนี้เราก็มาเลือกประเทศกัน ก็คือเราก็เลื่อนหาไปประเทศญี่ปุ่น นี่ครับ เราก็เจอแล้ว นี่คือประเทศญี่ปุ่นครับ พอกดเข้ามาแล้วมันก็จะมีให้กดยอมรับ ส่วนข้างล่างนี่จะเป็นรายละเอียดที่แบบว่าเป็นข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับ ก็คือไอ้ตรงนี้ส่วนมากเราก็ไม่อ่านกันอยู่แล้ว ก็กดยอมรับไป พอกดยอมรับไปแล้ว มันก็จะมาเด้งที่หน้าให้กรอกข้อมูลครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลสำหรับเปลี่ยนภูมิภาคนะครับ โดยอันแรกเลยจะเป็นวิธีการชำระเงิน อันนี้ให้เลือกเป็นเมาไป ก็คือเราจะไม่มีการชำระเงิน พอเลือกเสร็จเห็นตรงหมายเลขบัตรแล้วก็วันหมดอายุไอ้ CVV ก็จะหายไป ส่วนถัดมาก็คือก็จะเป็นพวกชื่อนะอันนี้เราใส่มั่วๆไปก็ได้ครับ จะเป็นภาษาอังกฤษไปก็ได้ พอผมจะใส่เป็นมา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  ส่วนช่องถัดไปเขาจะเป็นที่อยู่นะครับ โดยอันแรกนี้เขาบังคับให้ใส่ เราก็ใส่ไปมั่วๆไปมาๆใส่อันที่สองไปด้วยก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่อีกประมาณ3บรรทัดที่ว่ามันบังคับที่แบบว่าต้องตรง ก็คือบรรทัดนี้ เขาจะให้กรอกประเทศ ก็คือพอกดแล้วมันก็จะมีให้เลือกประเทศอยู่ข้างล่าง อันนี้เราจะเลือกเป็นโตเกียว โดยโตเกียวจะเขียนแบบไหนนะ โตเกียวโตเกียวโตเกียว นี่นะครับโตเกียวในที่สุดเราก็เจอแล้ว อันนี้จะเป็นโตเกียว พอเราเลือกตรงนี้แล้ว จะเห็นว่ามันยังไม่ขึ้นครับ อย่างนี้เราจะทำยังไงทำไมมันถึงไม่ขึ้นอ่ะ เราก็มากดที่ช่องถัดไปนะครับ พอกดที่ช่องถัดไป โดยช่องนี้มันจะเป็นรหัสไปรษณีย์ครับ อันนี้ก็ใส่ตามผมไปเลยก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสไปรษณีย์ของโตเกียว 106-0043 ช่องถัดไปก็จะเป็นเบอร์โทรครับ อันนี้ใส่มั่วๆไปก่อนก็ได้ครับ โดยใส่ให้ครบ10ตัวนะครับ ใส่ไปเลย พอใส่ไปเสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ พอกดถัดไปมันก็จะได้มาหน้าแรกครับ อันนี้เราก็กดเสร็จสิ้นไปได้เลย แล้วมันก็จะ refresh หน้า App Store เราแป๊บนึง ไอ้ตรงนี้เราก็มาที่ค้นหาได้เลยครับ เราก็พิมพ์ช่อง search ไปเลย Yu-Gi-Oh Master Duel พิมพ์ผิด Master Duel อันแรกสุดนะครับ พอเข้ามาแล้วมันจะเป็นแอปเนี้ยมันจะเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่น ก็คือเรากดดาวน์โหลดตรงปุ่มนี้ได้เลยครับ พอกดแล้วก็จะให้ใส่รหัส อันนี้ผมสแกนใบหน้าสแกนใบหน้าไปเลย ต่อไปเราก็รอให้โหลดจนเสร็จครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดเปิดต่อได้เลยครับ แต่คนอาจสงสัยเปิดก็คือปุ่มนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวงไว้ให้ละกันปุ่มที่แบบว่าต้องกดไอ้แบบว่าทำเป็นไฮไลท์ไว้ให้เลย พอเข้ามาแล้วมันก็จะให้เลือกพวกภาษาอะไรแบบนี้ ซึ่งมันไม่มีภาษาไทยอยู่แล้ว เราก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษไป นี่นะครับ เข้ามาได้แล้ว พอเข้ามาได้แล้วมันจะมีสำหรับกด transfer ข้อมูลอยู่นะครับ พอกดเข้าไปมันก็จะมีให้เลือกอยู่2อัน ก็คือจะ transfer ในKonami ID หรือว่าจะเป็น Game Center Game Center นี่มันจะเป็นของ iOS พวก iPhone อะไรอยู่แล้ว อันนี้ก็เลือกเลยแล้วแต่แต่ละคน แต่สำหรับใครที่แบบว่ายังไม่มี ID นะครับ ก็คือไม่ต้องเข้าตรงนั้น กดตรงกลางหน้าจอไปได้เลย พอกดมาแล้ว มันก็จะมีคำถามไอ้อันนี้ก็ติ๊กมั่วๆไปเลยครับ พอติ๊กมั่วๆไปแล้ว มันก็จะเข้ามาถึงหน้านี้ก็แสดงว่าเล่นได้แล้ว ก็คือไอ้เนี้ยมันจะเป็น โหมด tutorial ก็คือโหมดทดสอบนะครับ ที่บอกว่าให้เราลองเล่นดูอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็จะสามารถเล่นได้แล้ว แต่ว่ามันจะมีกรณีที่ว่าหลายคนอาจสงสัย ถ้าหากว่าเราเอา store เปลี่ยนกลับมาเป็นของประเทศไทยแล้ว มันจะยังเล่นได้ไหม ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะทำให้ดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องกลับมาที่ App Store ก่อน เข้า App Store มา พอเข้า App Store มาแล้วก็จะมาที่เดิมเลยครับ ก็คือรูปคนด้านมุมขวามือ รูปคนมุมบนขวามือ ขวามือมุมบนอันไหนก็รูปคนนี่แหละครับ ที่ mark ไว้นี่ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็กดไปที่ชื่อนามสกุลแล้วก็ที่มีอีเมลของเราเหมือนเดิม พอกดเข้ามาแล้วก็จะมาเจอหน้านี้ พอมาเจอหน้านี้ปุ๊บเราก็กดเปลี่ยนภูมิภาคหลายคนอาจสงสัยว่าเป็นปุ่มไหน ก็คือปุ่มที่ผม mark ไว้เลยครับ ข้างล่างไอ้คำว่า Apple นี่เลย พอกดเข้ามาแล้วไอ้อันนี้ ผมก็ไม่เก่งภาษาญี่ปุ่นเนาะ พอกดเข้ามาแล้วมันก็จะเจออันนี้ ไอ้อันเนี้ยไอ้คำนี้มันก็แปลว่าเปลี่ยนภูมิภาคอะไรนั่นแหละ พอกดเข้ามาแล้วเราก็มาหาประเทศไทย ซึ่งอันเนี้ยของผมได้แปลไว้เรียบร้อยแล้วว่าประเทศไทยอ่ะมันเขียนยังไง เดี๋ยวผมจะขึ้นโชว์ไว้ตรงกลางเลย ประเทศไทย ประเทศไทย นี่ไงครับเจอแล้ว พอเจอแล้วก็กดเข้าไปเลย พอกดไปแล้วมันก็จะขึ้น รายละเอียดมาให้ เราก็กดยอมรับไปเลย นี่ก็จะมาถึงหน้ากรอกข้อมูลเหมือนเดิม ไอ้อันแรกบัตรเครดิตเราก็เปลี่ยนเป็นเงาไป ที่อยู่อันนึง อันที่สองอันที่สามก็ไม่ต้องใส่ก็ได้อำเภอก็ใส่เป็นอะไรมั่วไปก็ได้ ส่วนจังหวัดอ่ะไอ้อันเนี้ยต้องเลือกจริงๆ อย่างเช่นว่าเอากรุงเทพใช่ไหมครับ ก็ต้องใส่รหัสไปรษณีย์ของกรุงเทพ แล้วก็เบอร์โทรครับ แต่เป็นเบอร์โทรของเราไปเลยก็ได้ ยังไงเราก็ใช้ store ไทยเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เราก็กดถัดไปได้เลย พอกดถัดไป นี่ก็จะเด้งมาหน้านี้เป็นหลายคนอาจสงสัย เฮ้ย พี่ทำไมมันยังไม่เปลี่ยนภาษาให้อ่ะ ทำไมมันยังเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่ ไอ้อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือพอกลับมาหน้านี้ ก็ยังเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่ ก็ปิดแอปไปก่อนครับ พอปิดแอปไปแล้วก็ค่อยเปิด App Store ขึ้นมาใหม่ นี่ไงครับ มันก็จะ refresh ให้กลายเป็นภาษาไทยเหมือนเดิม พอเสร็จแล้วเราก็มาลองปิดเกมไปก่อน แล้วก็เข้าเกมใหม่ นี่ไงครับเข้ามาแล้ว มีระบบเหมือนเดิมเลย ก็คือกดเข้าไป นี่ลุ้นตรงนี้แหละ เล่นได้เล่นไม่ได้ ถ้าเล่นไม่ได้มันต้องจะขึ้น tutorial นี่ไงครับขึ้นมาแล้วสรุปว่าต่อให้เราเปลี่ยน App Store เปลี่ยนประเทศให้กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยเราก็ยังสามารถเล่นได้อยู่ เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับวิธีการโหลดเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel ใน iPhone iPad สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากดาวน์โหลดเกมที่แบบว่าเป็นที่มันไม่เปิดวางขายให้ในประเทศไทยนะครับไม่มีจำหน่ายใน store ไทยอย่างนี้ดีกว่าท่านสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยข้างล่างนี้เดี๋ยวผมจะไปหาวิธีการดาวน์โหลดเพื่อมาอัปโหลดให้เพื่อนๆได้ดูกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ